Get ready.
โฟร์ ดี Box ที จี เอ็น こんにちは皆さん僕はソラ AnimeCastGaming วันนี้ก็มาอยู่กับเกมมือถือกันบ้างนะครับ นั่นก็คือเกม Digimon Linkz นะครับ ก็หลังจากที่ผมเห็นข่าวมันก็แบบ Get over อดทนรอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้เล่นแล้วในที่สุดผมก็หาทางเล่นมันจนได้ถึงแม้ มันจะยากแสนยากก็ตาม เพราะว่าผมเล่นในโปรแกรมที่แบบเออเล่นเกมมือถือในคอมนะนะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างยากนิดนึง โอเค ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ไม่มี patch ภาษาอังกฤษนะครับ ขอเตือนว่าไม่มี patch ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นไม่ต้องขอโหลดนะครับ ไม่ต้องขอโหลดเลยว่า พี่ patch ภาษาอังกฤษหาจากไหนอ่ะ ไม่มีครับ ตอบเลยว่าไม่มี เพราะว่ามันเกมใหม่ล่าสุดเลย มันจึงไม่มีภาษาอังกฤษนั่นเอง ออกมาใหม่ๆสดๆจากญี่ปุ่นเลย และโชคดีของเราที่เขาไม่บล็อก สาขา เอ้ยเขาไม่บล็อก ไอ ดี ไทยด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนไทยเรายังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ก็สำหรับคนที่เออ <laughs> เล่นภายในคอมแบบผมนี่ก็อาจจะต้องติดปัญหาเลื่อนอะไรนะ <laughs> ตัวโหลดมันเสียบ้างหรือไม่ก็มีปัญหานู่นนี่นั่นบ้าง เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดีเลยเล่นในมือถือจะดีกว่า ผมแนะนำนะ แต่ว่าถ้าเล่นในมือถือผมก็คน cast เกมไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะเล่นในคอมต่อไป <laughs> โอเค เริ่มทำความรู้จักกับตัวเกมนี้กัน เราจะมาสอนขั้นตอนง่ายๆกันก่อนเลย ก็เกมเนี้ยเป็นเกม Digimon นะครับ เพียงแต่ต่างจาก Digimon ที่ผมเคยเล่นก็ตรงที่ว่ามันจะออกแนวแบบต่อสู้คล้ายๆกับ Final Fantasy คือมี point เลือด มีเอ่อค่า status ต่างๆ ก็เดี๋ยวค่อยไปพูดตรงนั้นกันอีกทีแล้วกันเนอะ ตอนนี้เรามาดูตรงหน้าส่วนของหน้าเกมที่เรียกว่าฟาร์มก่อนก็แล้วกันนะครับ Digimon ภาคนี้จะเราสามารถเลี้ยง Digimon ได้จำนวนตอนนี้รู้สึกว่าจำนวนมากที่สุดของผมคือเท่าไหร่นะ ขอเข้าไปดูแป๊บ <laughs> อ่านี่ไงคือตอนนี้ผมมีหกตัว แต่ว่า รับจำนวนได้มากที่สุดห้าสิบตัวก็ถือว่าเยอะอยู่นะ คนไม่มีใครบ้าบอเลี้ยงทีเดียวร้อยตัวหรอก <laughs> ก็อาจจะกึ๋ยเผลอลากมาด้วย <laughs> โอเค ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราจะมาดูขนส่วนดิจิไว้ก่อน นี่ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีหน้าเมนูขึ้นมาสี่ตัวนะครับ เมนูแรก อาหาร Digimon ภาคนี้จะ มีการให้อาหาร Digimon ด้วยเพียงแต่ว่าไม่มีไม่ใช่ให้อาหารเพราะมันหิวนะ แต่ให้อาหารเพื่อเพิ่มเลเวล นี่กดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เราจะเห็นตัวบวกตัวนี้นะครับ ถ้าเรากด หนึ่งตอนนี้ยังไม่ขึ้นอะไร กดไปอีก โอเค เต็ม max แล้วก็กดตึ๊บเข้าไป ทีนี้กิลมอนของเราก็จะเป็นเลเวลสิบอืม และเราก็จะเสียเนื้อไป <laughs> สองชิ้นนั่นเอง อ่า ก็เป็นการอัพเลเวลตัวละครของ Digimon นะครับ Digimon ที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยเป็นขั้น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังพัฒนา ก็เป็นพวกเด็กๆนั่นแหละ ซึ่งจะมีเลเวลตั้งแต่ ตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบ ถ้าเต็มสิบแล้วก็จะเลเวลตันแล้วล่ะ ต้องพัฒนาต่อไปถึงจะมีการอัพเลเวลต่อ โอเค ทีนี้ก็มาดูส่วนต่อไปกันบ้าง ส่วนที่เป็นรูปเพิ่มพลังเนี่ย อันนี้ก็ จะต่างจาก เอ่อ ก็จะต่างจากวิธีแรกตรงนึงนะครับ ก็ยังเป็นวิธีการเพิ่มอัพเลเวล Digimon ของเราอยู่ อย่างเช่นนี่ผมใส่วีมอนเข้าไป เลเวลก็ยังเป็นเจ็ดอยู่นะครับ แต่ถ้าเรากดตัวนี้เสริมเข้าไปข้างล่างปุ๊บ เลเวลเพิ่มแล้ว ก็คือเราจะต้องสละ Digimon ของตัวเองตัวหนึ่งเพื่อ อัพเลเวล Digimon ของตัวเองอีกตัวให้มีพลังมากขึ้นนะครับ ก็อันนี้ สำหรับคนที่แบบดอง Digimon ที่ไม่ใช้การไม่ใช้การงานอะไรไว้เยอะนี่ก็ควรใช้อันนี้เลย เพราะมันจะรกมาก และตรงนี้คือส่วนที่หลายๆคนชื่นชอบนั่นก็คือ Evolution นั่นเอง ซึ่งผมจะทำการ Evolution อากุมอน โดยการวิธีโดยวิธี Evolution ของ Digimon ภาคนี้นะครับ ก็จะต่างจากในเกมที่เราเคยเล่นทั่วไปนะครับ คือเราต้องมี Data พวกนี้ก่อน คือผมไม่รู้พวกนี้มันเรียกว่าอะไร แต่ผมขอเรียกมันว่า Data แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของ Data ไฟ แล้วก็อันที่ผมไม่มีอันเนี้ย คือมันเป็นสีเทาผมเดาว่าเป็น Data No Name นะครับ ก็คือ Data ที่แบบไม่มีธาตุ โอเค ก็ถ้าเราเก็บชิ้นส่วนพวกนี้ได้ครบตามกำหนด แล้วก็มีเงินตามที่เขาต้องการเนี่ย เราสามารถเลือกสรรได้เลยว่าเราจะให้ Digimon ของเราเนี่ยพัฒนาเป็นตัวอะไร ก็จะมีเลือกแค่แค่นี้ ซึ่งผมจะขอเลือกให้พัฒนาเป็นเกรมอนแบบ ปกตินะครับ อืม กดเข้าไป อากุมอนเปลี่ยนร่าง เป็น หมุน <laughs> หมุนช้ากว่าที่คิด อืม เกรมอน โอเค เปลี่ยนเป็นร่างสมบูรณ์ เอ้ย ไม่ใช่ เรียกว่าอะไรนะ ร่างโตเต็มวัย ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนร่างไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ เราต้องเก็บเลเวลตั้งแต่หนึ่งเนี่ย จนถึงสามสิบ ซึ่ง โอ้โห อย่างยาก แค่ <laughs> ดูยากมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมขอเช็คก่อนซิว่าขั้นต่อไปของเกรมอนเราเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง นี่มีคลาวเกรมอน ซึ่งต้องเก็บธาตุมืด แล้วก็ไอตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรแฮะ ต้องเก็บธาตุสายฟ้า แล้วก็เมทัลเกรมอน ต้องเก็บธาตุไฟ คือ Metal Greymon จะมีสองแบบนะครับ ก็คือแบบแรกเลยที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในหนังการ์ตูนนั่นก็คือแบบที่สีปกตินะครับ ส่วนอันเนี้ยเป็นสีแบบ original เลยที่คือจริงๆอ่ะเกรมอนเมทัลเกรมอนที่แบบเขาสร้างมาเป็นตัวแรกอ่ะมันเป็นสีนี้นะครับ ไม่ใช่สีบน <laughs> สีเนี้ยคือเป็นแบบ original แล้วก็สีเนี้ยเป็นแบบเออเรียกว่าพลังสูงขึ้นมากว่าตัวนี้นิดนึง ก็ผมแนะนำตัวนี้แล้วกันนะ เรียกว่าแนะนำเลย เพราะว่าพลังสูงกว่าอย่างแน่นอน โอเค แล้วผมเผลอไปกดปกใส่ล็อกตัวนี้ไว้ว่ามันจะมีปัญหาทีหลังไหมเนี่ย <laughs> โอเค ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เช็คว่า Digimon เรามีตัวอะไรบ้างเท่านั้นเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ quest นะครับ แน่นอนเกมนี้มีการเก็บ quest ด้วยเพื่อรับรางวัลต่างๆ ก็ถ้าทำรางวัลสำเร็จให้เรากด A ตัวข้างหลังเนี่ยแหละ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลตามที่ quest บอกมา ส่วนตรงนี้ก็คือของขวัญนะครับ สมมุติเรามีของขวัญอะไรอยู่ข้างใน แล้วก็แกะออกมาดูเท่านั้นเอง <coughs> โอเค เดี๋ยวผมเก็บเนื้อแป๊บ อ่า สี่ชิ้น ก็ส่วนของบ้านนะครับ บ้านหลังแรกผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ลองกดเข้าไปดูดิ คือผมเล่นสดๆเลยไม่รู้ อ๋อ อันนี้คือเช็คว่า Digimon ในฟาร์มเรามีกี่ตัวใช่ไหมโอเคเยี่ยม ส่วนนี้ก็คือเป็นฟาร์มสัตว์เลี้ยง เพาะเลี้ยง Digimon นะครับ สมมุติถ้าเรามีดิจิทามะเนี่ย ก็ให้เราเอาดิจิทามะมาฟักในนี้ แล้วก็เราก็จะได้ Digimon ตัวใหม่ๆ นี่บ้านสีเขียวนี่นะ ส่วนบ้านสีน้ำเงินนี่เป็นโรงเก็บเนื้อ ปกติเนื้อผมเก็บได้แค่ห้าสิบชิ้น แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้นี่คืออะไรก็เลยลองซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นร้อยชิ้นเฉยเลย <laughs> โอเค เกรมอนเดิน <laughs> เดินไปมาแบบนี้เนี่ยจะไม่เหยียบอะไรพังใช่ไหม ส่วนวิธีการซื้อบ้านนะครับ ก็ให้ดูตรงนี้ เออเออเดี๋ยวผมเผลอค้างไว้ตรงสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติม อันนี้คือบ้านที่เราสามารถซื้อได้ใน Digimon นะครับ รู้สึกว่าเราสามารถซื้อได้แค่ทีละหลังมั้ง คือซื้อมากกว่านี้ไม่ได้ อ๋อใช่แล้ว คือมันจะมี limit ติดอยู่ตรงนี้แหละ ก็ดูเอาเองแล้วกันว่าบ้านหลังไหนซื้อได้กี่หลัง ผมว่าอนาคตมันน่าจะเพิ่มเติมนะ โอเค แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของการตกแต่งฟาร์มนะครับ เราสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์พวกนี้มาตกแต่งให้ฟาร์มเราดูดีทันสมัยขึ้นได้ เดี๋ยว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 นะ มีรถไฟด้วยเหรอ โอ้โห ย้อนย้อนรอย Digimon ภาคเก่าจิ๊บจิ๊บจริงๆ ผมจำหน้าปก Digimon ที่เป็นอะไรนะ ของแอดเวนเจอร์วันได้ คิดถึงเลย ส่วนกะระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับ คือ ตอนนี้ผมคิดว่ายังไม่มีระบบที่แบบให้สู้กันเองหรอก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยยังมีแค่ระบบแบบสู้กับ monster ตาม quest เพื่อเก็บ Data พวกนี้มา up level ตัวเองเท่านั้นแหละ แต่ก็ถือว่า <coughs> สนุกไปอีกแบบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ Digimon ภาคเนี้ยผมมั่นใจเลยว่ามันต้องมี Digimon หลายๆ หลายๆตัวแบบอยู่ในนี้แน่ๆเลย คือ <laughs> ตอนนี้เราอาจจะเห็นไม่เท่าไหร่ เพราะว่า มันเพิ่งจะเริ่มเกมมาไม่นาน แต่อนาคตเนี่ยผมผมเห็นแล้วล่ะมี Digimon แบบ ที่ผมไม่รู้จัก เนี่ย มีตัวหนึ่งแล้วนี่ไง ผมไม่รู้จักเจ้าเนี่ย โอ้แต่ฝั่งนู้น นู้นแบบกิลมอนเพียบเลย โอเค ส่วนวิธีการต่อสู้นะครับ ก็แบบ Final Fantasy หรือไม่ก็พวกเกม อาร์ พี จี อื่นๆเลยก็คือเล่นตามตาครับ เบอร์ศูนย์ก็คือนี่คือตาของตัวละครนั้น แล้วก็ให้ดูตามลำดับครับ หลังจากเราให้วีมอนโจมตีปุ๊บ ตาต่อไปก็คือเกรมอน ตาต่อไปก็กิลมอนตัวนี้ แล้วก็ตัวนั้น แล้วก็มาเจ้านี่ แล้วก็ค่อยมากิลมอนเราทำไมกิลมอนเรา อยู่หลังสุดเลยเนี่ย โอเค ส่วนวิธีการต่อสู้ก็จะเป็นการแบบใช้การวางแผนเพื่อ <coughs> ล้มศัตรูตรงหน้าว่าเราจะให้ตัวไหนมันตายก่อน โอเคเกรมอน ฉันเพิ่งอัพนายมาสดๆใหม่ๆ ขอดู Mega Flame ของนายหน่อยได้ว่า อ้าว เออ ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ถ้าเราโจมตีเข้าไปคือ damage ที่มันได้รับเนี่ย คือน้อยมากเลยครับ โอเคครับ แล้วก็ผมอยากจะเพิ่มในส่วนที่ <laughs> ไม่ได้เล่าไปในตอนระหว่างรีวิวหน่อยนะครับก็คือ
โอเคส่วนเคลื่อนไหวนี่คือมันโจมตีเรากลับ
ผมสมมุติด้วยโปเกมอนนะ หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ย คือ
นี่เจ้านี่ตัวอะไรผมไม่รู้จักนะ
Digimon ธาตุหนึ่งมันจะแพ้ธาตุหนึ่งใช่ไหมครับอย่างเช่นธาตุไฟจะแพ้น้ำธาตุน้ำจะแพ้
แต่ก็ อยากได้อยู่นะ เห็นแล้วก็อยากได้เลย โอเคกิลมอนเอากิวเลย
ลมธาตุลมจะแพ้พืชอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ แต่สำหรับ Digimon เนี่ยจะเป็นการแพ้ธาตุในแบบที่
เหลือตัวเดียวละ ก็ วีมอน ชาร์จ
ไม่เหมือนกับเกมอื่นๆครับ
ต่อย
สมมุติธาตุไฟเนี่ยมันจะชนะธาตุน้ำก็มีนะครับ หรือไม่ธาตุไฟแพ้ธาตุไฟกันเองก็มีนะครับ
ก็จะค่อยๆสู้กันไปทีละแบบนะครับ กับ
คือการกำหนดว่า Digimon ตัวนี้แพ้ธาตุนี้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 เนี่ย
เกม เราต้องสู้สามสองตา
มันไม่ได้กำหนดที่ว่า Digimon ตัวนั้นเป็นธาตุอะไรครับ
ตาที่สามเนี่ยเจอกับบอสใหญ่
แต่เหมือนกับว่าการกำหนดค่าว่า Digimon แพ้ธาตุไหนเนี่ยจะกำหนดที่ลักษณะหรือรูปร่างของ Digimon ตัวนั้นมากกว่าครับ ตามที่ผมเดาดูนะ อย่างเช่น Digimon ที่เอ่อไอตัวที่เป็นผีผ้าคลุมลอยได้นะครับจำกันได้ไหม
ไม่รู้ว่ามันเป็น Digimon ธาตุอะไร ไม่เคยเห็นในหนัง เกมก็ไม่เคยเห็นนะ
คือเจ้านั่นน่ะ
ในภาคใหม่ล่าสุดที่มันลงใน
มัน ปกติหวดผีเนี่ยมันจะมันจะแพ้ธาตุแสงใช่ไหมเพราะว่าผีมันเป็นความมืด
เครื่องเมโทร ตื้อไม่ตายด้วยโถ่เอ้ย
ก็เออมันก็แพ้ธาตุแสงจริงๆกันแหละ แต่นอกจากแสงแล้วมันแพ้ไฟด้วยนะครับเนื่องจากว่าร่างกายของมันเป็นผ้าคลุมสีขาวแบบถ้าติดไฟนิดเดียวก็ไหม้เลยอ่ะ
ธาตุ ตีมันน่าจะแรงกว่า ตีเออตาย ได้
ส่วนผีตัวอื่นๆก็แพ้แสงปกติ แต่บางตัวก็ไม่แพ้นะครับ
ผมไม่รู้ชื่อธาตุ
มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของรูปร่าง Digimon นะครับ
โอเคก็จะเล่นไปตามเนื้อเรื่อง
ว่าตัวไหนแพ้อะไร
เพราะว่าเล่นที่
ส่วน จะดูว่า Digimon ตัวในเกมเนี่ยมันแพ้อะไรบ้างเนี่ยให้ดูที่สัญลักษณ์ของธาตุนะครับว่า
บอส เรบอส คือเครมอน
Digimon ตัวเนี้ยแพ้อะไร ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือ Digimon ของเราแพ้
วีมอนใช้ท่าไม่ได้
ธาตุนั้นๆแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็คือ
คือ
Digimon ของเราชนะธาตุนั้นนะครับก็จะกำหนดกันอย่างนี้นะครับ
ถ้าดูตรงนี้นะครับตัวแถบสีส้มเนี่ยก็คือเลือดของดิ ส่วนตัวแถบสีเขียวก็คือ
ขออภัยที่ผมเพิ่งจะมาเล่าทีหลังเนื่องจากว่าตอนเล่น
ค่าพลังที่จะต้อง ใช้ในการเอามา
ในคลิปเนี่ย ผมเพลินไปหน่อยก็เลยลืมอธิบายเรื่องนี้ไปโอเคเชิญชมต่อได้เลย
ท่าพิเศษ ซึ่งท่าพิเศษเนี่ย
เนี่ยมันจะกินประมาณสองหรือไม่ก็สาม ก็ให้กะพลังงานดีๆนะครับ แล้วก็จะวางแผนรบออกมาได้ค่อนข้างสุดยอด แต่ตอนนี้ผมว่าผมเละแน่ ตีไปก่อนแล้วกันเออ ยังไงก็ต้องเล็งบอสไว้ก่อน ตัวพวกนี้มันตีทีเดียวตายง่ายๆ โอ้โห โอ้ โอ้ยดี defense ติดลบ เอาไปบ้าง เออถัด โอเค อย่างน้อยก็ใกล้ตาย เออ โทษทีครับ เอาไปฟาดหาง มิดอิด ตายแล้ว โอ้ยกิลมอนผมอะ กิลมอนผมตายแน่เลย เฮ้ย ต้องกำจัดเฟโรมอนให้ได้ก่อน นี่แหละ V Attack จบ เยี่ยม อันนี้ก็คือของรางวัลนะครับ ไว้เล่นเสร็จแล้วก็จะโชว์ให้ดูว่าเราได้อะไรมาเป็นรางวัล โอเคกำจัดเจ้านี่ก่อนดีกว่า ปึ๊บให้ตาย โอเค แล้วก็เครมอนปิดฉากจะตายไหมเนี่ยมัน เออ Mega Flame อุ้ยตายด้วยติด critical พอดี เยี่ยม ชนะ อืมมองไม่ค่อยเห็นหัวนายเท่าไหร่นะ โอเค ทีนี้ก็ นับคะแนนเราได้ อี เอ็กซ์ พี เท่านี้และตรงนี้เป็นจำนวนตังค์ ส่วนอันนี้เป็นของรางวัลก็ได้ตังค์มาเพิ่มอีก <laughs> ส่วนตัวนี้ก็จะนับคะแนนการ level up นะครับกิลมอนผมเลเวลเต็มแล้วก็เลยไม่อัพต่อ อืม โอเควีมอนใกล้เต็มแล้วเหมือนกันแฮะ แล้วก็อันนี้เป็น ไอที่เป็นอะไรนะเหมือนไข่สีสีลุ้งนั่นน่ะคือมันเป็น เรียกว่าไงดีเงินทูแล้วกันนะแต่ว่าเราสามารถได้มาเป็นของรางวัลในการทำภารกิจด้วย เพราะฉะนั้นก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะเติมเงินก็สามารถหาเก็บเจ้าพวกนี้ได้ง่ายๆเลยโดยการทำภารกิจ quest นะครับ นี่ไงมาอยู่ในกล่องของขวัญแล้ว ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากว่าผมเองก็เพิ่งมาแตะเกมนี้วันนี้วันแรกเลย <laughs> คือผมได้มาปุ๊บผมทดลองเล่นแค่นิดเดียวดู trailer ไปนิดหน่อยแล้วก็มาเล่นต่อเลย <laughs> ไม่ได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเยอะสักเท่าไหร่ โอเคก่อนที่เราจะไปกันต่อเราจะมาดูส่วนของตรงนี้กันเดี๋ยวรูปวิจิธรรมะนี่ ตรงนี้นะครับก็คือการสุ่มช ชากระป๋องเออเพื่อที่เราจะได้ Digimon ที่อยากจะได้เนี่ยมาเข้าปาร์ตี้ ตรงนี้นะครับคือการใช้เงินทูเนี่ยแหละในการซื้อ ดิ อะไรนะ น่าจะเป็น Digimon แบบเต็มๆเลยอ่ะ ไม่ใช่ดิจิทามะแบบมาเป็นตัวเลย ไม่ต้องเสียเวลาฟักไข่ ก็ถ้าเราซื้อโดยใช้ ยี่สิบ เนี่ย ก็จะได้มาแค่ตัวเดียว แต่ถ้าเราซื้อโดยใช้ สองร้อย เนี่ย ก็จะได้มา สิบ ตัวภายในการ ใช้เงินครั้งเดียว ในการขายครั้งเดียวเออ ก็เรียกว่าคุ้มอยู่นะ ส่วนตรงนี้ก็ต้องใช้เงินตรงเนี้ยในการซื้อนะครับ ก็มันไม่ใช่เงินที่แบบใช้ซื้อของในเกมนะ แต่มันเป็นเงินที่ได้จากรางวัลเท่านั้น ซึ่งตัวเนี้ย เอ่อสะสม สามร้อย ก็จะฟักได้ สิบ ฟอง แต่ถ้าแค่นี้ก็จะได้เหมือนแค่ตัวเดียว ซึ่ง การซื้อชากระปองตนนี้ เราก็ อืม ซื้อมาหนึ่งอัน แล้วเราก็จะได้ ดิจิทามะ ดูสิ เจ้าเบบีของเราคือตัวอะไรเอ่ย ฟูรุมอน <laughs> เจ้าผีน้อย ไม่สิ คือเจ้านี่มันออกแนวเป็นสลามมากกว่า ก็ถ้าใครจำ Digimon ตัวนี้ได้ร่างพัฒนาของมันก็คือ อะไรนะปาตามอนใช่ไหมเดี๋ยวผมลองมาตรงนี้ เอา ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอาดิจิทามะที่เราเพิ่งได้เนี่ยมาใส่ในฟาร์มก่อน เพื่อรอให้มันเติบโต โอเคครับ ก็ต้องใช้เวลา เออ เดี๋ยวนะ มีตัวหลักนาทีหรือตัว วิวิแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวลองออกมาดูข้างนอกแล้วกัน เออไม่รู้แฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะต้องรอให้ถึงเวลาฟักของมันนะครับ ก็ อ๋อ รู้แล้ว สิบสอง ชั่วโมง <laughs> ใช้เวลาฟัก สิบสอง ชั่วโมง เพื่อที่จะวิวัฒนาการ ก็เรียกได้ว่าอดทนกันนานมากเลย เพื่อจะได้เปลี่ยนเจ้านี่ให้กลายเป็น คือตอนนี้มันเป็น Digimon ขั้นทารกอยู่นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือดักแด้ แล้วถึงจะเป็นขั้นเจริญวัยนะ โอเค แล้วพอเจริญวัยเสร็จก็ค่อยเป็นโตเต็มวัย แล้วก็ร่างที่สูงกว่านี้อีกนิดนึงก็คือร่าง ร่างสมบูรณ์ แล้วก็ร่างที่ เรารอคอยแล้วก็อยากจะได้กันมากที่สุดเลย ผมรู้เลยนั่นก็คือร่างขั้นสุดยอด <laughs> ซึ่งแต่ละตัวนี่มันมีวิธีการได้ที่ไม่เหมือนกันนะ อ่าพูดถึงร่างขั้นสุดยอด เดี๋ยวผมจะก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ เพราะคลิปนี้มันค่อนข้างจะสั้นนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าผมแค่รีวิว ถึงแม้จะไม่ได้บอกตอนต้นคลิปก็เถอะว่าจะมารีวิว <laughs> ก็นะ มันเป็นเกมมือถือ มันเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยมีอะไรมาก ต้องเล่นเองถึงจะได้รับความสนุกอย่างแท้จริง ยิ่งเป็นคอแฟนพันธุ์แท้ Digimon เนี่ยจะยิ่งสนุกมากเลย เพราะเราจะได้สะสม Digimon เพื่อนรัก ไว้เยอะๆ โอเค ผมจะมาให้ดูวิธีการพัฒนาของเจ้า วีมอนหน่อยนะครับ คือปกติในการวิวัฒนาการเนี่ยจะเริ่มจากฟักไข่ แล้วก็กลายเป็นทารก แล้วก็กลายเป็นดักแด้ แล้วก็กลายเป็น เจริญวัย แล้วก็ซึ่งเจริญวัยก็คือร่างเดียวกับยูกับวีมอนในตอนนี้นะครับ และร่างขั้นต่อไปก็คือ ร่าง ร่างโตเต็มวัย ซึ่งก็คือนี่ S วีมอนหรือไม่ก็วีลมอน แต่มันจะมีแตกต่างกว่านี้นิดนึงก็คือเจ้าวีมอนของเรามันจะมีร่างดิจิเมนเทิลด้วย ซึ่งแบบเป็นอะไรที่อาจจะปวดหัวนิดนึง ก็ร่างดิจิเมนเทิลเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ร่างพัฒนานะครับ มันเป็นร่างสวมเกราะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามา <coughs> มาร่างดิจิเมนเทิลอย่างเช่นกลายเป็นเฟรามอนเนี่ย ก็คือมันจะไม่สามารถพัฒนาเป็นตัวไหนได้อีกแล้วนะครับ มันจะตันอยู่ที่เจ้านี่เลย เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากจะเล่นวีมอนเนี่ย ก็ และอยากจะพัฒนาร่างให้มันนะ ผมแนะนำให้เป็นเจ้านี่ดีกว่า ถ้าอยากจะเป็นร่างดิจิเมนเทิล ผมจำชื่อเจ้านี่ไม่ได้เลยดิ <laughs> แต่ว่าเป็นหนึ่งใน Royal Knight นะ ส่วนร่างนี้ก็เก่งนะ แต่ว่าต้องเลเวลสูงๆหน่อย ก็สำหรับความชื่นชอบเนี่ย ผมก็คนห้ามใครไม่ได้หรอก แต่สำหรับคนที่แบบแค่เล่นไว้ก่อนเพื่อที่จะเก็บตัวที่ชื่นชอบเนี่ยก็ ให้แนะนำเอาตัวนี้ไว้เลย ถ้าอยากจะเก็บแบบยาวๆ เพราะว่าผมคิดว่าการฟักดิจิทัมมะ เอ้ยไม่ใช่การไขกระชับปองเพื่อได้ Digimon ที่เราอยากได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก <laughs> คือมันไม่ค่อยจะมีโอกาสที่เราจะได้ตัวที่เราอยากได้หรอก ยกเว้นแต่ว่าเราจะใส่ทีเดียวแบบได้มาสิบฟอง ได้มาสิบฟอง อันนั้นมีโอกาสอยู่ โอเคครับ ก็อันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเท่าไหร่แล้วล่ะ เพราะผมเองก็เพิ่งจะเล่นได้ไม่นานนะ ก็ตอนนี้ในส่วนของตรงเนี้ย ผมยังปลดล็อกได้แค่นี้เอง ตรงนี้ยังปลดไม่ได้ ก็ยังไม่รู้ว่าบ้านพวกนี้มันช่วยอะไรบ้าง ส่วนของพวก Digimon ที่ผมต้องต่อสู้เนี่ยก็ เดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้นิดนึง อ่า ตรงเนี้ยครับคือส่วนที่ผมเคลียร์แล้วนะ ก็คือขีดสีแดงพวกเนี้ย คือจะบอกว่าเราต้องสู้กับไอ้ตรงเนี้ยไปกี่ตาถึงจะเปลี่ยนด่านประมาณนั้นนะครับ อย่างเช่นนี่ผมย้อนมาดูหน่อย ผมเคลียร์สามด่านนี้หมดแล้วก็คือจบอันนี้ก็เลยมาต่อที่อันนี้ แล้วตอนนี้ผมจบอันนี้แล้วก็คือต่อต่อไปผมต้องสู้อันนี้ ก็ ในระหว่างต่อสู้นะครับ ผมขอ เน้นสำหรับคนที่อยากจะพัฒนา Digimon ตัวเองก่อนที่จะเข้าสู้นะครับว่าให้ดูตรงนี้ให้ดีๆ เพื่อดูที่ Data ธาตุนะครับ เพราะการที่จะพัฒนา Digimon ของเราเนี่ย เราต้องเก็บ Data ธาตุพวกนี้ไว้ด้วย ไม่งั้นเราก็จะพัฒนา Digimon ของเราไม่ได้ ก็ ก็คนมีเรื่องอยากจะฝากเกี่ยวกับคอเกม <laughs> Digimon Linkz เพียงเท่านี้นะครับ เพราะตอนนี้ผมก็ยังมือใหม่อยู่เหมือนกัน ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากความ ก็ไว้มีอะไรที่แบบอัปเดตใหม่ หรือว่ามีอะไรน่าสนใจ ผมก็จะอาจจะกลับมาเล่นเกมนี้ใหม่นะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็อาจจะติดเกมนี้ยาวๆ แต่ไม่ cast นะ เพราะว่าไม่รู้จะ cast อะไรมันเป็นเกมมือถือนะ โอเคครับ ไว้ครั้งหน้าจะมา cast เกมหรือว่ามารีวิวเกมก็แล้วแต่ว่าผมจะเจอเกมอะไรน่าสนใจนะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ อาริกาโตกุไซมัส ไซโยนาระ มินา